ทั้งสองกล่องนี้แกมได้มาจากไอคอนสยามนะทุกคนสีเลือดหมูเลือดหมูแบบนี้นะคะ ขอรูดน้องเขาออกมาเลยทุกคน ทุกคนพร้อมยัง ทุกคนพร้อมยัง กระเป๋าใบนี้ครั้งแรกนะคะ ใน ไอ จี พี่สาลี่น้องไปลองถ่ายรูปมาให้ดู แกมแต่แกมขึ้นรูปไปดู น้องน่ารักมาก เป็นกระเป๋าใบเล็กที่แบบน่ารักสับสนมากๆ ระหว่างตัวนี้นะคะ กับอีกใบหนึ่งที่มันเป็นงาน cross body ที่สามารถใส่โทรศัพท์ได้ เดี๋ยวแกมขึ้นรูปให้ดูมาแกมให้ทุกคนดู กลับมาเจอแกมที่ช่อง GamiiZ one อีกแล้วทุกคน วันนี้น้องแกมมาธีมแบบคริสต์มาสสุดๆ ดูเขาของน้องแกม ดูต่างหู ต่างหูให้ดูต่างหู นี่ต่างหูน่ารัก มาก น่ารักมาก แล้วก็เออลิปสีแดงอันนี้นะคะ จะเป็นลิปของ Lip Lover นี้นะคะ สี่ศูนย์เก้าทุกคน สี่ศูนย์เก้า ทุกๆปี ทุกๆปีแกมก็จะให้ของขวัญตัวเอง อันนี้ก็จะเป็นของขวัญปีนี้ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของแกมนะคะ เราจะมาแกะกล่องคุณน้อง สองคนนี้เลยค่ะทุกคน นี่ กล่องแรกนะคะมาจาก Hermes นะคะ แล้วก็อีกกล่องนึงมาจาก Gucci นะคะ ทั้งสองกล่องนี้แกมได้มาจากไอคอนสยามนะทุกคน ถุง Hermes นะคะ จะเป็นถุงสีส้มแบบนี้ นี่ ถุงสีส้มแบบนี้นะคะ นี่ ส่วนตัวถุงของ Gucci นะคะ แกมแบบว่าทำไม Gucci จะต้องทำถุงใหญ่ขนาดนี้ ขอแบบแบ่งไซส์ครึ่งหนึ่งก็คือยังโอเคนะ คือมันเกินมันเกินขนาดกล่องของแกมมากเลยทุกคนเนี่ย อ่ะ แกมให้ทุกคนดู ถุง Gucci ใหญ่มากแม่ คือใหญ่ไปไหน กล่องเนี่ย เห็นปะ มันแบบครึ่งหนึ่งได้เลยอะ เราจะมาเริ่มที่คุณน้องคนนี้ก่อนเลย แกมให้ทายว่าคืออะไร แกมให้เพื่อนๆทาย แล้วเพื่อนๆคอมเมนต์มาได้เลยว่าแกมได้อะไรมา เป็นเนี่ย อย่างนี้มานะคะ จะมี receipt หรือว่าใบเสร็จข้างในนะคะ แล้วก็เราจะได้กล่องสีส้มๆมาแบบนี้นะคะ มาแกมให้ทุกคนดู อย่างแรกเลยนะ คือได้กลิ่น ได้กลิ่นหนังก่อนเลยนะคะ นี่ เห็นอย่างนี้น่าจะรู้แล้วเนอะว่าได้อะไรมานะคะ แกมได้รองเท้าแตะมา กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมาก ได้มาทุกคน หน้าตาเขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะคะ แกมให้ทุกคนดู นี่
ข้างๆนะคะจะเป็นอย่างนี้ข้างๆ
แล้วก็ข้างหลังนะคะ บอกก่อนว่าถ้าเพื่อนๆซื้อรองเท้าแตะของงาน Hermes หรือว่ารองเท้าแตะของ Dior นะคะ ให้ติดกันลื่นเนาะ ก็ถ้าถ้าซื้อที่พารากอน แกมจำไม่ได้ว่าร้านที่พารากอนเนี่ยอยู่อยู่ชั้นไหนนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อที่ไอคอนเนี่ยชั้นน่าจะ บี สอง จะมีร้านชื่อว่า Mister Sky อยู่นะคะ เขาสามารถติดกันลื่นให้เพื่อนๆได้ คู่นี้นะคะ มาในราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ไปติดกันลื่นเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เวลาติดกันลื่นมาแล้วนะคะ เขาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ตอนที่แกมลองเขาในร้านเนี่ยแกมก็รู้สึกว่าเออเราต้องติดกันลื่นเพราะว่าเขามีความลื่นพอสมควรนะคะ แล้วก็เวลาแกมใส่เดินเนี่ยแกมเป็นคนที่เท้า sensitive มากๆใส่อันนี้เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเสียดเสียดนิดนึงก็ยังใส่สบายอยู่ไม่เจ็บแล้วก็ไม่ได้ปวดตรงพื้นเท้าเท่าไหร่เดี๋ยวรอใส่ไปเรื่อยๆแกมมีความรู้สึกว่า เออหนังเขาเนี่ยน่าจะยืดมากยิ่งขึ้นนะคะก็หอมมากแล้วก็ดมรองเท้าลองเข้าไปในเว็บ Hermes Thailand ดูก็ได้เขามีหลายสีให้เลือกสีขาวสีน้ำตาลตอนที่แกมไปดูเนี่ยสีน้ำตาลหมดนะคะแกมก็เลยเอาเป็นสีดำมาแล้วพอมันเป็นสีดำแบบตัดขอบอย่างนี้นะแกมก็ว่ามันแบบน่ารักดีนะคะแล้วก็ไซส์ที่แกมได้มาเป็นไซส์สามสิบแปดนะคะ ตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะเอาสามสิบแปดหรือสามสิบแปดครึ่งพอลองสามสิบแปดครึ่งแล้วมีความรู้สึกว่า มันหลวมไปนิดนึงแกมก็แนะนำว่า ให้ไปลองที่ร้านเลยลอง ตรงเข้าไปแล้วก็ไปลองที่ช็อป Hermes ดูนะคะประสบการณ์การเข้าช็อป Hermes ครั้งแรกนะคะก็คือเข้าไปแล้วก็บอกเขาว่าอยากได้รุ่นไหนเขาเอาไซส์มาให้ลองแกมก็แบบว่าซื้อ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 แล้วก็รีบออกจากร้านเลยนะคะทีนี้มาดูคุณน้องกล่องเขียวคนนี้บ้างอันนี้เนี่ยคือเป็นงานกล่องอย่างนี้นะคะก็ถ้าใครได้ซื้อของจาก Gucci ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องขาวดำเนาะขาวดำแกมก็ชอบงานแบบนี้มากกว่าแกมว่ามันเหมาะกับธีมคริสต์มาสแล้วก็เหมาะกับชุดแกม ได้มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับอย่างนี้เลยทุกคนจะเป็นคล้ายๆกระดาษ กระดาษแบบกระดาษมันอ่ะอืมกระดาษเลือดหมูเลือดหมูแบบนี้นะคะขอรูดน้องเขาออกมาเลยทุกคนมาหน้าตาอย่างนี้นะคะ ทุกคนพร้อมยัง ทุกคนพร้อมยังน่ารักมากนั่นก็คือคุณน้องคนนี้เลยค่ะ ทุกคน ทุกคนเสียงไม่มีแล้วแม่ อันนี้คือตัว Gucci นะคะ หนึ่งเก้าห้าห้า นะคะ Horsebit เอ่อ Top Handle เขาจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นงานแบบ cross body กันจำชื่อจำชื่อรุ่นนั้นไม่ได้แล้วก็ตอนที่ไปลองเนี่ยได้ลองสีน้ำตาลได้ลองสีขาวล้วนแล้วก็ได้ลองสีนี้นะคะก็คือใจเนี่ยอยู่ที่ใบนี้แล้วแล้วก็ให้ให้ให้สามีช่วยดูสามีก็คือเชียร์ใบนี้เหมือนกันขนาดว่านางเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบดูกระเป๋าไม่ชอบอะไรนะนางก็คือเชียร์ใบนี้เหมือนเรานะคะเป็นงาน top handle แบบนี้นะคะข้างหน้าเนี่ยก็จะมีลายกุชชี่อย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะมีงาน horsebit ตัวนี้นะคะเนี่ย เป็นงานแบบเกือกม้าตรงนี้เนาะ ข้างหลังนะคะหันมาก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ ข้างล่างเนี่ยเวลาวางนะ นี่ข้างล่างนะคะ เป็นงานอะไหล่ทองที่แบบเป็นงานอะไหล่ทองอ่อนๆ ไม่ได้เป็นงานวินเทจอะทุกคน เนี่ยจะให้ทุกคนดู เขาจะมีซิปให้นะคะ เปิดด้านบน คือตัวที่เป็นสะพายสะพายข้างเนี่ยสะพายข้างอีกอีกตัวหนึ่งที่หน้าตาคล้ายคุณน้องคนนี้เนี่ย ก็มีหลายคนบอกเหมือนกันว่าปิดเปิดยาก ปิดเปิดยาก คือแกมไปโพสต์ในในกลุ่ม Facebook ก่อนนะคะ ว่าแบบว่าตัดสินใจไม่ถูก เพราะตอนนั้นแกมก็ยังไม่มีเวลาไปลองที่ช็อป แต่พอไปไปลองที่ช็อปแล้วอะคือตัดสินใจได้เลยว่าเราเราชอบความรู้สึกของตัวนี้มากกว่าเวลาเราถือแล้วนะคะ ก็จะมีสาย cross body มาให้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นผ้าๆแบบนี้เลยนะคะ คือแกไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบกระเป๋าแบบข้างในเป็นยังไง แต่ว่าตัวที่เป็น Mermont Gucci Mermont ของแกมเนี่ย ข้างในมันจะเป็นงานกำมะหยี่ ซึ่งเวลาใส่กุญแจอะไรเงี้ย แกมจะกลัวมากๆว่ามันจะเป็นรอยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นงานผ้าๆแบบนี้ที่น่ารักอะ cross body ก็ได้ หรือว่าสะพายข้างโดยที่น้องเขาไม่ยาวไปนะ แบบตกตรงช่วงสะโพกของแกมพอดีนะคะ สูงร้อยห้าสิบแปด น้องเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่ เนาะ ยาวไปนิดแต่ว่าไม่ได้ยาวมาก อืม วิธีหนึ่งนะคะ ก็คือถือแบบอย่างเงี้ยเนาะ ถือแบบอย่างนี้นะคะ เขาน่าจะมี เขาน่าจะมีสองขนาด แต่ว่าแกมได้ขนาดเป็นขนาดมินิมานะคะ สีขาวๆแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องระวังนิดนึง แกมมี card holder อันนี้ของแกมอยู่นะคะ ใส่เหรียญของแกมนะคะ ซึ่งหนักมาก เพื่อนๆน่าจะได้ยินเนาะ iPhone ของแกมนะคะ ตัว สิบสอง Pro Max สิบสอง Pro Max ใส่นอนก็ได้หรือว่าใส่ตั้งก็ได้นะคะ หนักพอสมควรแล้ว เพราะว่าตัวตัวกระเป๋าใส่เศษเงินของแกมเนี่ยมีเหรียญเยอะพอสมควรนะคะคนเนี่ยแกมให้ทุกคนดู ยังสามารถใส่ power bank ใส่อะไรเพิ่มได้อีกนะคะ คือจุจุของได้เลยอะลองสะพายสะพายไหล่อีกรอบสิ ว่ามันแบบรั้งไหล่ไหม ก็รู้สึกหนักแต่ว่าไม่ได้หนักขนาดนั้น ไม่ได้รู้สึกว่ารั้งไหล่หรือว่าเจ็บไหล่ อย่างตัวที่เป็น Proenza เนอะ Proenza ของแกมนะคะ Mini พี เอส สิบเอ็ด น่ะ ใส่ของนิดเดียวทุกคนคือปวดไหล่มาก น้องเขารั้งไหล่มาก แล้วก็กระเป๋าเขามีความหนักมากๆนะคะ อันนี้เนี่ยยังยังอยู่ในความหนักที่แบบว่าพอดีพอดีไม่ได้หนักจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้รั้งไหล่นะคะ เห็นกระเป๋าใบนี้ครั้งแรกนะคะ ใน ไอ จี พี่สาลี่ แกมว่าคนดูคนติดตามของแกมนะคะ น่าจะรู้จักพี่สาลี่กันเป็นอย่างดีทุกคน แกมเห็นพี่สาลี่นะคะ ถ่ายคุณน้องคนนี้ลง Instagram แล้วแกมก็แบบว่าเฮ้ย กระเป๋าอะไรอะทำไมมันน่ารักจัง เป็นคนที่ชอบกระเป๋าใบใบเล็กๆอะทุกคน แล้วมีความรู้สึกว่ามันน่ารักมากๆ น่ารักมากๆ แกมก็เลยแบบว่าน้องสาวอยู่ญี่ปุ่นนะแต่บอกน้องว่าเฮ้ยไปดูกระเป๋าใบนี้ให้หน่อย เพราะว่าน้องแกมก็จะเดินห้างที่ญี่ปุ่นบ่อยนะคะ อะไรประมาณนี้นะ แกมก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเอออยากให้น้องไปดูให้ น้องไปลองถ่ายรูปมาให้ดู แกมแต่แกมขึ้นรูปไปดู ใบที่น้องลองเนี่ยเป็นงานสีน้ำตาล แล้วแกมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย น้องน่ารักมาก เป็นกระเป๋าใบเล็กที่แบบน่ารักมากๆ น้องแกมก็บอกว่าเออตัวจริงอะสวยตัวจริงสวยมากๆนะคะ ในกลุ่ม Facebook นะคะ ตัวแม่ป้ายยาแบรนด์เนม ก็คือสับสนมากๆ ระหว่างตัวนี้นะคะ กับอีกใบหนึ่งที่มันเป็นงาน cross body ที่สามารถใส่โทรศัพท์ได้ เดี๋ยวแกมขึ้นรูปให้ดูสะพายอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดๆโอ unboxing นะคะ ก็ได้เป็นกระเป๋าตัว Gucci หนึ่งเก้าห้าห้า Top Handle Mini ตัวนี้มากับรองเท้าของ Hermes นะคะ จริงๆ ถ้าได้รองเท้าสีขาวมามันน่าแบบมันน่าจะเข้ากันนะคะ แต่ว่าแกมอยากได้อะไรที่แบบว่าใส่ได้นานๆ ใส่ได้ยาวๆ ใส่ได้บ่อยๆนะคะ ก็จะมีสองอย่างนี้ที่แกมได้มาสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วนะคะสำหรับวิดีโอ unboxing ของน้องแกมนะคะ หวังว่าแกมจะป้ายยา ป้ายยาอะไรเพื่อนๆได้บ้าง คือถ้าในวิดีโอนี้เนี่ยแกมจะแนะนำอะไรสักอย่างอะ แนะนำรองเท้าแตะ Hermes ค่ะแม่ รองเท้าแตะ Hermes น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้กันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ